สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกป๊าป๊ากลับบ้านแล้วค่ะ เราก็นั่งพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ รอเวลาถึงหกโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ถึงหกโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพากันออกไปที่ปราสาทโซ
ปี
โซฟีเอียโรค่ะ
รู
โซเฟีย โซฟีเอียโร
ไม่ใช่ ไม่ใช่โซฟีรู
อ๋อโอ
โซฟีอีรู
โซฟีอีรู
มันจะออกเสียงยากนิดนึงสำหรับแม่นะคะ
น้องพอใจบอกมันจะออกเสียงยากนิดนึงนะคะสำหรับแม่ น้องน้องจะจำสับสนนะคะว่าว่าอีหรือเอียก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเดี๋ยวยังไงตามไปดูไฟที่ปราสาทกับครอบครัวแม่น้องเลยนะคะทุกคน ดูค่ะทุกคนน้องชอบบรรยากาศของเมืองหนาวมากๆเลยนะคะ ในตอนช่วงเวลากลางคืนค่ะ มันจะมีแสงไฟนะคะ ซึ่งมันเป็นแสงไฟที่แบบว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ น้องก็ไม่รู้เป็นไรนะคะ น้องชอบแบบว่าบางวันนะคะ รู้สึกเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ย อยากออกข้างนอกบ้างอะไรเงี้ย ก็ให้ป๊าป๊าพาขับรถออกไปข้างนอกนะคะ ชมไฟค่ะทุกคน ค่ะ และนี่ก็คือฝั่งขวามือน้องนะคะ ก็เป็นสุสานค่ะ ไว้ฝังศพนะคะ แล้วก็สำหรับเผาศพค่ะ วันนี้ค่ะ ดูสิคะ จะเห็นผู้คนแล้วก็แสงไฟใช่ไหมคะ ผู้คนก็มาจุดเทียน เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะทุกคน เพื่อเป็นการ respect นะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติป๊าป๊าบอกนะคะ ก็เหมือนเมืองไทยเรานะคะ ก็เหมือนไอ้บุญข้าวประดับดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ บุญข้าวกระยาสารทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นป่าค่ะ ป่าสวนสาธารณะนะคะ ทุกคนเห็นเสาไฟเล็กๆไหมคะ มันก็จะมีเสาไฟเข้าไปในป่าอีกนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ผู้คนที่มาเดินออกกำลังกายค่ะ หรือว่าพาหมาออกมาเดินเล่น มาขี้มาเยี่ยวข้างนอกนะคะ ก็จะได้มองเห็น ไฟข้างในค่ะ ก็จะได้มองเห็นทางเดินนะคะ ทุกคน ดูค่ะ น้องพอใจก็ถามแม่นะคะ แม่คะ มืดแบบนี้เขายังมาเดินอีกเหรอคะ เขาไม่กลัวผีเหรออะไรอย่างงี้นะคะ น้องก็บอกลูกสาวนะคะ ก็ ก็มีบ้าง ถ้าบางคนเขากลัวเขาก็ไม่มานะคะ น้องพอใจบอกว่าโอ้ ถ้าเป็นหนูหนูไม่มากับแม่หนูกลัว ค่ะ ดูค่ะ มันก็จะมีแสงไฟนะคะ ดูค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะป๊าป๊าวนรถนะคะ ห้ารอบแล้วค่ะ เรายังไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ โอ้ย คนเยอะมากๆเลยค่ะ
วินหัวมาก
แบบบางช่องนะคะ ก็คือแบบว่าจริงๆ ถ้าเกิดเขาแบบว่าไม่เว้นช่องไว้แบบกว้างมากเกินไปอะไรเงี้ย มันก็น่าจะจอดรถได้อีกนะคะ แต่ว่าแต่ละคันเขาจอดไว้ห่างกันมากไงคะ พอรถคันอื่นจะมาจอดอะไรเงี้ย มันก็จอดไม่ได้นะคะ มาดูค่ะว่าคืนนี้จะมีที่จอดรถไหม
แม่อย่าบังนะคะ
อ๋อ มีอยู่สองคันนะคะ ที่เขากำลังจะออกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า เราจะได้จอดไหมนะคะ
จะได้ส่งค่ะแม่
เนี่ยค่ะ ข้างหน้าเขาก็กำลังจะออกนะคะ สองคัน แต่ก็มีคันข้างหน้าเราจอดรอแล้วนะคะ หนึ่งคัน เราก็จะรออีกคันนะคะ ที่กำลังจะออก ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะไปยืน รอคิวนะคะ ตรงหน้าประตูตรงนู้นค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังยืนรอคิวค่ะ เพื่อโชว์ ticket นะคะ ที่เราซื้อไว้ค่ะ เพื่อที่ให้พนักงานเขาสแกนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินเข้าไปข้างในค่ะทุกคน ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน พอเข้ามานะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ครอบครัวแม่น้องนะคะ เรามากันทุกปีค่ะ และในแต่ละปีนะคะ เขาก็จะประดับไฟไม่เหมือนเดิมค่ะทุกคน ค่ะ และปีนี้นะคะ ก็เหมือนทุกๆปีค่ะ มาชมไฟทีไรนะคะ ไม่ผิดหวังทุกทีเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พากันเข้ามาข้างในแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ น้องโมโหน้องพอใจมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะหมวกก็ไม่ยอมใส่นะคะ ไม่ยอมใส่หมวกให้แม่เลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โหผู้คนก็มาเยอะนะคะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวชมวิวบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ของปราสาทโซฟีเอรูนะคะ ซึ่งอยู่ในเมืองเฮลซิงบอยค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านน้องนะคะ ขับรถมาประมาณ สิบ นาทีค่ะทุกคน ค่ะ และก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ น้องก็จะมาเล่ามาตอบคำถามนะคะ ให้สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามแม่น้องมานะคะ ซึ่งในมุมมองของน้องเองนะคะ น้องตอบคำถามในมุมมองของน้องนะคะ น้องก็ไม่ใช่ว่าเออสิ่งที่น้องพูดไปมันจะดีซะทุกอย่าง หรือว่ามันจะถูกต้องซะทุกอย่างนะคะ น้องก็อยากจะให้ เอฟ ซี ของน้องนะคะ ที่ถามน้องมานำไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับชีวิตคู่ของตัวเองนะคะ ก็คือเราฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นวิทยาทาน บางทีการใช้ชีวิตคู่ของแต่ละคนนะคะ มันก็ไม่เหมือนกันค่ะ และอีกอย่างแต่ละประเทศกฎหมายของแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ดังนั้นน้องอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ สาวๆใส่ฝอมือใหม่ ที่กำลังเริ่มคุย เริ่มตัดสินใจ เริ่มมีแพลนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับสามี ที่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าเราจะอายุยังน้อยหรือว่าอายุเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวจนทำให้เราพลาดหรือว่าเสียโอกาสที่เราได้รับนะคะ จาก ผู้ชายชาวต่างชาตินะคะทุกคน ทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเรามัวแต่กลัว กลัวจนวิตกกังวลว่าเออจะเป็นแบบนู้นแบบนี้เหมือนที่คนอื่นเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพลาดโอกาสค่ะทุกคน ทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บุญภาวาสนาส่งของแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน อย่างเรานับถือศาสนาพุทธเวรกรรม วาสนาหรือว่าอะไรของแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเราจะพูดตามหลักพระพุทธศาสนาจริงๆ แต่น้องอยากให้มองว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนของแต่ละคู่ของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันค่ะทุกคน อย่างเราเราเป็นคนแบบนี้ สามีคนอื่นเป็นนิสัยแบบนี้ เป็นคนแบบนี้ คนอื่นเป็นคนแบบนู้นแบบนี้ ดังนั้นมันมันมาวัดกันไม่ได้ค่ะว่า เออ คนนี้เจอความทุกข์ยากลำบาก คนนี้เจอความโชคดี คนนี้เจอแบบสามีเป็นแบบนี้เห็นแก่ตัว เออ ถ้าเมียไม่ทำงาน ก็จะไม่เลี้ยง ไม่รัก ถ้าเมียทำงานก็ดีอะไรอย่างเงี้ย คือจะได้ช่วยกันหนุนกันไปอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละคู่แต่ละชีวิตแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน แต่ละปัญหา ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ น้องอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ต้องท้อค่ะ น้องเป็นกำลังใจและเชียร์แล้วก็สนับสนุนให้มาใช้ชีวิตในต่างแดนดูค่ะทุกคน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆที่มีโอกาสนะคะ ที่ติดตามเพจของแม่น้องอยู่นะคะ แล้วก็ ส่งข้อความมาคุยกันนะคะ มาขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างบาง บาง บางคำถามน้องก็จะนำมาทำคลิปแบบนี้ละค่ะ ก็คือแบบว่าน้องอยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ โดยไม่ต้องท้อค่ะ ซึ่งน้องเองก็เคยอยู่ในจุดนั้นค่ะ น้องเนี่ยตอนแรกอ่ะจะไม่กล้ามาใช้ชีวิตอยู่กับป๊าป๊าที่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่า กลัวความลำบาก กลัวนู่นกลัวนี่ เพราะว่าเราได้ยินคนรอบข้างหรือสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรเขาพูด แต่น้องก็อยากจะขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีคำพูดตรงนั้น น้องก็ไม่มีโอกาสได้มาจุดมาอยู่ตรงจุดที่ดี แล้วก็ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาที่เราอยากมีอยากได้ แล้วมีชีวิตที่มีความสุข และลูกเราได้มีโอกาสได้เรียนโรงเรียนที่ดี ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาอะไรหลายๆอย่าง และน้องเองก็ถือว่าโชคดีได้มาอยู่ประเทศที่เขาพัฒนา เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษา ได้เรียนรู้สังคมวัฒนธรรมอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้ได้กินอาหารแปลกๆ อาหารยุโรปบางอย่างที่เราไม่เคยกิน ได้รู้สังคมในเมืองนอกว่าเขาใช้ชีวิตและการเป็นอยู่ยังไง ดังนั้นน้องถึง ในช่องของแม่น้องนะคะ น้องถึงอยากจะมาแชร์ในมุมที่แบบว่าการใช้ชีวิตที่ง่ายด้วย การใช้ชีวิตที่แบบเอออาจจะมีช่วงที่ยุ่งยากลำบากในตอนช่วงไหนน้องก็จะมาแชร์ให้เห็นนะคะ ว่าการใช้ชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้จริงๆ มันไม่ใช่ว่าชีวิตมันจะมีแต่เรื่องเลวร้าย คนเราถ้าเจอเรื่องเลวร้ายที่สุดอะ คนเรามันก็ถึงมีขีดจำกัดเหมือนกันค่ะ มันก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ถ้ามันไม่มีมุมดีๆ ที่ให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนใช่ไหมคะ ดังนั้นน้องอยากจะให้ทุกคนค่ะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นใน background ของตัวเอง เชื่อมั่นในคู่ชีวิตของเราที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะทุกคน ถ้าเกิดสามีเขาบอกว่าเออ เธอมาเลย ฉันให้เธอทำงาน เพราะว่าเออ ถ้าฉันจะเกษียณแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ปัจจัยหลักค่ะ คือเงิน ถ้าเรามีเงินอยู่เมืองไทยก็สบาย อยู่เมืองนอกก็สบายค่ะทุกคน นี่คือความจริงเลยค่ะ เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นจริงๆค่ะ เงินคือเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นและก็สบายขึ้นนะคะ ในเมื่อคุณมีโอกาสที่สามีบอกว่าเออ เธออายุเยอะแล้ว เออ ฉันก็จะเกษียณแล้ว เธอมาเลย แล้วไม่อีกกี่ปีฉันก็เกษียณ เธอก็อยู่บ้านเป็นเพื่อนฉัน ถือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมาแบบพยายามดิ้นรนต่อสู้ให้มีชีวิตที่ดีในต่างแดน ให้มีศักยภาพที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในต่างแดน ดังนั้นในเมื่อคู่ชีวิตเรา plan แบบนี้ เราก็ต้อง plan เข็มชีวิตของเราให้เป็นในตามแบบที่สามีเราเรา plan ไว้ เพราะว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกอะ ถ้าเรามาในช่วงอายุเยอะแล้วการ plan เข็มชีวิตของเรามันก็จะยากค่ะทุกคน ในเมื่อคู่ชีวิตของเรา plan เข็มชีวิตให้เราแบบนี้ และเราคิดว่าเออ เราก็ไม่ได้อยากทำงานละ เออ ฉันก็อายุแล้ว เยอะแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไร โอเค ดังนั้นเราก็ในเมื่อสามีเขา plan เข็มชีวิตให้กับเรา ดังนั้นเราก็ต้อง plan เข็มเรื่องการเงินชีวิตให้กับตัวเองค่ะทุกคน ในเมื่อเขาบอกไม่ให้ทำงาน น้องเชื่อว่าผู้ชายฝรั่งค่ะ ถ้าเขาไม่มีความพร้อมหรือไม่มีศักยภาพที่จะสามารถการันตีผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ต่างประเทศได้ เขาก็การันตีมาไม่ได้ค่ะทุกคน ในเมื่อผู้ชายของคุณ สามีของคุณ background ของคุณอ่ะ เขาเป็น background ที่หนาที่ดีที่มั่นคงอ่ะ เขาพร้อมที่จะการันตีคุณมาแล้ว คุณมีโอกาสมาเลยค่ะทุกคน น้องเชียร์ เชียร์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดิ้นเชียร์นอนเชียร์เลยนะคะ น้องอยากให้มาลองใช้ชีวิตดูค่ะ แล้วทีนี้เราก็ต้องพยายาม save และป้องกันตัวเองในเรื่องการเงิน เพราะว่าเงินมันทำให้เราง่ายทุกอย่างในการใช้ชีวิต ถ้าเรามีเงินค่ะ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย หรืออยู่ต่างประเทศ ก็มีความสุขค่ะ ให้เราสังเกตง่ายๆว่า สังเกตไหมคะ คนรวยคนมีเงินที่เมืองเมืองไทยเราอ่ะ เขาจะไม่ได้ว่าชอบมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ เขาจะใช้เงินของเขาอ่ะเพื่อมาทัวร์มามาท่องเที่ยวในยุโรปแค่นั้น ดังนั้นอย่างเหมือนเมียฝรั่งค่ะ ที่มีสามีฝรั่ง พอเขาเกษียณ พอเขาทำงานเขาเกษียณเขามีเงินเขาพร้อมทุกอย่างแล้วอะเขาก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย ดังนั้นเขาก็บอกว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่อยู่ง่ายสะดวกอาหารการกินง่าย เพราะว่าการเงินมันพร้อมแล้วค่ะทุกคน ถ้าการเงินพร้อมไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองนอก เอออยู่เมืองไทย มันก็ง่ายแล้วก็มีความสุขได้เหมือนกันค่ะทุกคน อยู่เมืองนอกอะถ้ามีเงินอาหารไทยเราอยากกินเราก็ได้กิน ไม่ต้องกินอาหารฝรั่งก็ได้ กินอาหารไทยทุกวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวแค่เรามีเงิน ดังนั้นเมื่อเรามาอยู่กับเขา เขาไม่ให้ทำงาน เราก็อยู่บ้าน ดูแลบ้าน ดูแลสามี แล้วก็เก็บเงินไว้นะคะ เก็บเงินที่เขาให้ไว้ support ตัวเอง เวลาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเกิดสักวันหนึ่งชีวิตคู่ คำว่าอนาคตบางทีอาจอาจจะไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ บางทีสามีตายก่อน แล้วเราไม่มีเงินอ่ะ เราจะทำยังไง อย่างน้อยๆถ้าสามีตายแล้วเรายังมีเงินในบัญชีของเรา เรายังสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้อะไรสมบัติจากเขาอย่างน้อยๆเราก็ยังมีเงินในกระเป๋าของเรา ไว้เก็บไว้ไปตั้งต้นชีวิตใหม่อยู่ที่เมืองไทย หรือว่าถ้าไม่อยากกลับไปตั้งต้นชีวิตใหม่อยู่ที่เมืองไทย น้องเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะคะ มีความเก่ง เราก็ต้องพยายามดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่ในต่างประเทศให้ได้ และน้องเชื่อว่าทุกคนถ้าได้ก้าวเท้าเข้ามาอยู่ต่างประเทศแล้วทุกคนก็ต้องมีความพยายามมีความดิ้นรนเพื่อที่จะ support ตัวเอง เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเออคนอื่นจะพูดยังไงหรืออะไรว่ามันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้มันจะเป็นเมียฝรั่งมือใหม่เดี๋ยวก็จะโดนทิ้งไม่ทำงานไม่มีงานไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ อย่างบางคนเขาทำงาน ถ้าเขาไม่ทำงานเขาก็ไม่มีเงิน มันก็ต้องดูด้วยว่า background ของแต่ละคน มันเป็นยังไง ถ้า background เราดีเราก็ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วก็แค่เออตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงิน แล้วก็ป้องกันตัวเอง แค่นั้นค่ะ คือไม่ต้องพยายามแบบว่าอย่างบางคนอะคู่สามีเราเป็นแบบนี้ คู่สามีคนอื่นเป็นแบบนี้ เราเป็นคนนิสัยนี้ คนอื่นเป็นนิสัยแบบนี้ มันไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าน้องเชื่อว่าถ้าเราทำดีด้วยกัน อยู่ด้วยกันด้วยความรักความปรารถนาดี ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ยังไงมันก็ไปด้วยกันรอดค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกเลยค่ะ ถ้าถ้าเราไม่มีปัญหามากมาย แล้วโยนความทุกข์ปัญหาทุกอย่างไปให้ฝรั่ง พอฝรั่งช่วยเหลือไม่ได้ก็จะบอกฝรั่งขี้เหนียวฝรั่งขี้นก โดยยัดเยียดคำว่าขี้ให้สามีของเรา ทั้งๆที่เขาก็อยู่ดีๆของเขา น้องมองว่าคำว่าขี้อ่ะมันอยู่ในที่ต่ำแล้วมันเป็นของที่สกปรก ดังนั้นน้องมองว่าเราไม่สมควรที่แบบว่าจะนำมาใช้กับกับสามีเราอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบถ้าสามีเราว่าเออได้เมียไทยขี้นก เมียขี้จนขี้ลำบากขี้ทุกข์ขี้ยากเอาแต่ปัญหามาให้เราจะรู้สึกยังไงใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจความหมายภาษาไทยแต่อย่างน้อยๆถ้าอยู่ด้วยกันแล้วคำว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็ต้องมีค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวค่ะ ทุกคนน้องเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะมาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกค่ะ เพราะว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกทุกอย่างมันดีค่ะสำหรับน้องนะคะ ในประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการของรัฐนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้มาพยายามเก็บเงิน save ตัวเองให้มาก ถ้าเรามีเงินพอเมื่อไหร่กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย เราก็มีความสุขได้ค่ะ มีความสุขมากๆ เพราะเรามีเงินสามารถซื้อของสามารถ support ตัวเองได้นะคะทุกคน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพากันกลับบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจสำหรับการรับชมคลิป หรือว่าทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye bye. สวัสดีครับ.